สวัสดีนะคะ ก็วันนี้เราจะพามาทำ ตะไคร้แห้งนะคะ เพื่อเอามาทำเป็นชาตะไคร้กันนะคะ แล้วก็ตะไคร้ของเราเนี่ยเราปลูกเองนะคะ เป็นตะไคร้ปลอดสารเคมี ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทานแล้วรับรองสบายใจ หายห่วงแน่ๆนะคะ เพราะว่าไม่มีสารเคมีใดๆเลยนะคะ เป็นชาตะไคร้เนี่ย เราก็ต้องเอาตะไคร้มาตากแห้งก่อนนะคะ แล้วก็ตะไคร้ของเราเนี่ยเตรียมมานะคะ ที่หลังจากที่เราลอกกาบตะไคร้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดรากตะไคร้นะคะ ออกนะคะ ก็อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราตัดเอาหัวออก เราจะไม่ใช้ ตรงไอเนี้ยที่มันแข็งๆข้อของเขาอะนะคะ เราต้องตัดทิ้ง เดี๋ยวเรามาตัดปลาย การทำชาตะไคร้นะคะ ตากแห้ง เราจะไม่ใช้ข้อของเขานะคะ มันจะแข็ง เดี๋ยวเราตัดหัวตะไคร้ไปด้วยเลยดีกว่า ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ทีเดียวได้ไม่เสียเวลา เราสั้นประมาณนี้พอนะคะ เราตัดเนี่ยเราตัดสั้นประมาณนี้พอนะคะ อย่างตะไคร้เนี่ยตะไคร้ความยาวเท่านี้ใช่ไหมเราเอาแค่นี้พอนะคะ แค่นี้ก็พอจริงๆแล้วมันใช้ประโยชน์ได้หมดแหละ ใบของใบก็ใช้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าใบตะไคร้ไม่สามารถมาเป็นชาได้เหมือนกัน หลังจากที่เราตัดรากแล้วก็ตัดปลายของตะไคร้เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเหลือท่อนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำตะไคร้ที่เราตัดตรงนี้แล้วนะคะ ไปล้างน้ำทำความสะอาด เพราะว่าตะไคร้ที่เราขุดมาเนี่ย มันจะสกปรกนะคะ เราก็ต้องไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะเอามาหั่นแล้วก็นำไปตากแดดกันนะคะ หลังจากที่เรานำตะไคร้นะคะ ไปล้างน้ำทำความสะอาด แล้วนะคะ เราก็จะได้ตะไคร้ที่ขาวสะอาด นี่คือตะไคร้ที่ เราซอย ตะไคร้กันก่อนนะคะ ซอยเฉียงเฉียง ซอยแบบบางๆพอ ปาดเฉียงๆนะคะ ตะไคร้จะได้สวยๆ หลังจากที่เราหั่นตะไคร้เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำตะไคร้มาใส่กระด้งนะคะ ที่เรากลาดเสร็จแล้ว หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตากแห้งกันนะคะ อันนี้เราก็หลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาตากแดดนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เป็นตะไคร้แบบว่าเกรด A ล้วนๆใช้หัว ที่เป็นสีชมพูอะค่ะ หัวขาวๆเลยนะคะ หลังจากที่เรานำตะไคร้ไปตากแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอประมาณสัก 1 วันถึง 2 วันนะคะ ก็จะได้ตะไคร้แห้งนะคะ เพื่อจะนำมาผลิตเป็นชาตะไคร้พร้อมดื่มกันต่อไปนะคะ วันนี้ออร์แกนิกสีทองนะคะ ก็ขอจบนะคะ วิธีการ ทำตะไคร้ตากแห้งนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็โอกาสหน้าเดี๋ยวมาติดตามชมคลิปถัดไปนะคะ เป็นการทำ ชาตะไคร้พร้อมดื่มกันนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัส